มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันนี้นะฮะซึ่งก็เป็นวันพุธที่9วันพุธที่10กุมภาพันธ์2564นะครับ สืบเนื่องจากว่าตอนนี้ก็มีการแพร่ระบาดข่าวลือกันว่าตอนนี้มะพร้าวขาดตลาดนะคุณจุลทิศครับและก็น้ำมะพร้าวตอนนี้ก็ราคาแพงพุ่งกระฉูดเลยนะครับ
อืม แน่ นะ แสดงว่าทำข้าวปุ้นไหวนะกะทิข้าวปุ้นไหวนะเนี่ย
เป็นเพราะว่าอะไรถึงขาดตลาดนะครับมีคนก็ถามหาว่าเป็นเพราะอะไรครับผมเองก็ไปค้นมาว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรทำไมมะพร้าวขาดตลาดน้ำมะพร้าวราคาแพงขึ้นครับปรากฏว่าได้แหล่งข้อมูลมานะฮะ
อา อื
ถ้าเผื่อผมจะพูดเองก็เกรงว่าอาจจะดูเป็นเรท
ม
R ไปก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังก่อนกันแล้วกันนะฮะไปฟังเสียงก่อนนะคุณชลทิศครับ
ครับ อะฮะ ครับผมเอาฟังเสียงก่อนครับ
นะฮะไปฟังเสียงก่อนนะฮะก่อนที่คุณชลทิศจะได้มีการเติมนะฮะบรรยากาศเข้าไปอีกสักครั้งหนึ่งครับผมนะฮะ
เอาฟังดูครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ เชิญครับผม โอ้เสียงดังมาก
อายุเท่าไหร่นะ
มันไม่ต้อง
64 ปีผัวคนเนี้ย64 ปี ชื่อบุญเติมเมาะราศี64 ปี ปีได้วันหนึ่งน่ะวันละ4 ครั้ง ถ้าวันหยุดของยายวา ได้ประมาณ5 ครั้งหรือ6 ครั้งตอนเช้ากลางเวรอีกต่างหาก
แน่ละเอียดยิบเลยนะ
อือหือ
นี่ ถ้าวันไหนเมียไม่ให้ทุกวันน่ะวันละครั้ง ก็ยังดี
โอ้โห โอ้โห
แต่ถ้าจะเป็นเมนปั๊บ เมียก็ต้องหิว
แบตหมดอีก
ได้2 ครั้ง
แบตหมด
แต่แกไม่พอใจ แกไม่พอใจจะเอา4 ครั้ง
อืม
คน64 ปีอ่ะคิดดู
โอ้โห
กินน้ำมะพร้าวเนอะ
คน คนอะไรวะอึดชิบหาย
โอ้กินน้ำมะพร้าวเนอะอึดชิบหายเลย แล้วแกก็บอกเลยว่า ใครจะสู้กูได้เพื่อนเพื่อนกูอ่ะ64 ปีเหมือนกันอยู่บ้านนอกน่ะทุกวันนี้นั่งเฝ้าไก่อย่างเดียวแกว่า
ครับผมว่าเอา
แต่กูเนี่ยสู้ได้คนเดียว
ครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับก่อนที่มันจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะครับผมนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว
อะฮะ มันไปสู่เขาเรต X นะ
<laughs> เอาเป็นว่าน้ำมะพร้าวตอนนี้ขาดตลาดนะคุณจุลทิศครับ
โอ
เอาเชิญต่อฮะเป็นเพราะอะไรทีนี้ครับไปดูกันนะฮะ
้เป็นไปได้ยังไงนะครับ นี่แหละเป็นเพราะคนวัยอายุเท่ากับอาจารย์นพพรนี่แหละครับทำให้มะพร้าวขาดตลาดนะครับ
ครับ ครับนี่ภรรยาเข้ามายืนยันนะ
<chuckles>
ภรรยาเข้ามายืนยัน
ทั้งเสียงทั้งภาพชัดเจน
ครับผม
นะครับ กระปุก .com นะครับ เขานำเสนอประเด็นนี้ไว้นะครับเขาบอกว่า วัย64ยังแจ๋วเมียสุดทนนะครับเลิกผัวฟิตเกินวัยดื่มน้ำมะพร้าวแล้วคึกแน่นะครับจัดหนักวันละ4รอบด้วยกันนะครับ
คุณชลทิศวันละกี่รอบครับคุณชลทิศนี่
จัดอะไร นะครับ อุ้ยหลายรอบครับ
อ่า
ทั้งถูบ้านทั้งกวาดบ้าน
<laughs> ทั้งล้างถ้วยล้างจานนี่นะ
<laughs> ทั้งถ้วยล้างจานครับ
โอ้
<chuckles>
ไม่ได้กินน้ำมะพร้าวสิท่า
สงสัยครับสงสัยหากินแล้วล่ะนะครับ
จะไม่ได้กินน้ำมะพร้าวกินแค่ <laughs> กาแฟ <laughs> ช่วยอะไรไม่ได้นะ
<chuckles> คงประมาณนั้นช่วยไม่ได้เลยนะครับ
ต้องกินน้ำมะพร้าวนะ เห็นว่าตอนนี้เมียสั่งตุนให้แล้วไม่ใช่เหรอว่ากลับบ้านคราวนี้นี่น้ำมะพร้าวเต็มตู้เลยว่างั้นครับผม
นะ อา <chuckles> ขอให้เป็นจริงเถอะ
เห็นบางคนไปกว้านซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เอ
<chuckles> ภรรยาไปซื้อกว้านซื้อมาฝากไว้ในตู้เย็นแล้วว่างั้นครับผม
อ นะครับ
<chuckles>
<laughs> ที่แท้มะพร้าวขึ้นเพราะชายคนนี้นี่เองนะครับราคาสูงลิ่วทีเดียว
<chuckles> ครับ
<laughs> นะครับ
เป็นไงฮะ
รายละเอียดนะครับบอกว่าปัญหาในครอบครัวมีทุกรูปแบบจริงๆนะครับ ล่าสุดนะครับมีเรื่องราวชาวเน็ตพูดกันอีกครั้งนะครับ หลังจาก หญิงวัยกลางคนคนนี้แหละนะครับ ที่กล่าวเมื่อกี้นี้นะครับ ขึ้นโรงพักแจ้งความเลิกกับสามีตนเอง โอ้แสดงว่าหนักอยู่นะนี่นะครับ ถึงกับแจ้งความขอเลิกเลยนะครับ
อือฮึ
หลังรับไม่ไหวนะครับ สามีวัย 64 ปีนะครับเท่ากับอาจารย์นพพรนี่แหละนะครับ
ผมยังไม่ถึงเลยนะครับผม
<laughs> ใกล้เคียงต่อไปก็จะถึงแล้วล่ะนะครับ ไม่ต้องดื่มน้ำมะพร้าวเยอะนะครับ เอาสัก ลูกหนึ่งก็พอนะครับ เขาบอกว่าฟิตจัดนะครับ ดื่มน้ำมะพร้าวนะครับ แล้วขอมีเซ็กวันละ 4 รอบ นะครับ
ที่คางหันอิจฉาเหรอ <chuckles> โอ้
<laughs> ก็
เฮานั่นนะ4
คง
รอบต่อปีอยู่นั่น <chuckles> อันนี้เขาต่อวันนะครับผม
แบ่งหนึ่งมียังจังหน่วยวะ
<chuckles>
<laughs> ครับ โดยในคลิปจะเห็นว่านะครับผู้หญิงเมื่อกี้นี่แหละนะครับ เปิดใจแบบหมดเปลือกนะครับดีแล้วไม่แบบถอดเสื้อผ้าหมดตัวนะครับ โดยบอกว่านะครับสามีของเธอชอบดื่มน้ำมะพร้าวนะครับอ้าวสามีใครไม่ได้เรื่องได้ราวก็ซื้อน้ำมะพร้าวไว้ตู้เย็นนะครับ และเมื่อดื่มนะครับจะมีอาการ ขอมีเซ็กด้วยนั่นนะครับ ซึ่งปกติเธอก็ยอมอยู่แล้วล่ะครับวันละ2 ครั้งธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับพอดื่มน้ำมะพร้าวไปไม่ยอมเลยครับ ขอวันละ4 ครั้งโอ้โหนะครับแถมซาดิสนะนี่นะครับ ก่อนมีเซ็กนะจะเป็นการทำร้ายร่างกายเธอด้วยนะครับ
อืม
ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้แหละเธอก็คงไม่ไหวแล้วล่ะนะครับ ต้องพึ่งตำรวจแล้วล่ะงานนี้นะครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะครับทำให้หญิงสาววัยกลางคนคนนี้นะครับ เดินทางมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจนะครับ เพื่อให้ทางตำรวจนะครับ เป็นพยานในการเลิกกับสามีนะครับ
ครับ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
คือถ้าเผื่อฟังคลิปเมื่อสักครู่นี้จะเข้าใจนะฮะ
นะครับ
เพราะว่าก็พูดชัดเจนว่าสามีก็ แต่ว่าเจ้าตัวเขาไม่บอกนะว่าเจ้าตัวอายุเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าสามีนี่ก็
ครับ
64 ปี แล้วก็เป็นคนที่เป็นโรค เขาเรียกว่าเป็นโรค SDL ครับผม คุณชลทิศรู้จักไหม
ให้แปลไหมครับให้แปลไหมครับ
โรค SDL นี่คืออะไรครับคุณชลทิศครับ
<laughs> ไม่อยากแปล <laughs>
<laughs> ไม่รู้จักเลยโรค SDL นะฮะ นะครับ
ลงนั่นแหละลงนั่นแหละ
เซ็กจัดนะฮะ วันละ4น้ำเหมือนกันครับแม่
โอ้
เราไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะ
นะ ครับ
พอได้2น้ำนี่แกยังไม่ยอมอีกไม่ไหวละเลิกแล้วค่ะนะฮะเลิกกับเขาแล้วค่ะนะฮะเป็นอย่างนี้ครับ แกรับไม่ไหวครับโอ้โหแล้วก็ยังทำร้ายร่างกายก่อนที่จะมีเซ็กด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่รับไม่ได้นะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วมติชนเคยลงข่าวนี้นะครับเคยลงข่าวนี้ครับ
โอ้ ครับ ครับ
แต่ว่าผมพยายามที่จะไปค้นจากมติชนแล้วนะฮะก็ปรากฏว่าไม่เจอข่าวนะฮะเพราะว่าแชร์ไปแล้วล่ะนะฮะแชร์ไปแล้วหรือว่าจะเดี๋ยวได้ลองดูจากมติชน <laughs> ดูจากมติชนสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะว่ามติชนจะว่าอย่างไรนะครับเพราะว่าได้มีการ ผมเองก็แชร์ไปที่ทางด้านมติชนอยู่นะของมติชนอยู่นะฮะ เดี๋ยวเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับ
ขอเวลาแป๊บหนึ่งปรากฏว่า เจอปัญหาอีกครับผมนะฮะ
ครับไม่เจอใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับคือไม่ใช่ไม่เจอคือมันเปิดไม่ได้ครับผมมันเปิดไม่ได้
<chuckles> ครับก็แสดงว่าคนนี้แข็งแรงนะอายุ64ปีนะครับสามารถที่จะออกกำลังกายได้วันละ4ครั้งนะไม่ใช่ธรรมดานะครับก็ต้องคุณฟังกันนะครับไม่ใช่ว่าดื่มน้ำมะพร้าวเหมือนชายวัย64ปีแล้วจะเป็นเหมือนเขานะครับต้องดูหลายอย่างประกอบกันนะครับไม่ใช่ว่าอยากจะออกกำลังกายวัน4รอบเหมือนชายคนนี้นะครับแล้วก็ดื่มน้ำมะพร้าวนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เดี๋ยวเบาหวานถามหา <chuckles> ไม่
อือฮึ
ได้4รอบนะครับแต่ได้เบาหวานแทนนะครับเพราะว่าร่างกายของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ อย่างของคุณชลทิศเองเป็นไงฮะ
อืมครับ
คุณชลทิศเองก็ได้วันละกี่รอบแล้วครับผมได้
โอ้ย ครับสบายๆครับ
สบายๆปีละครั้งสองครั้ง
อืม <chuckles> ได้เยอะกว่านั้นอยู่ได้ประมาณ5ครั้งในปีหนึ่ง <chuckles>
อย่างนั้นแหละฮะ <laughs> โอ้โหปีนึงตั้ง5ครั้งเลยนะฮะ โอ
อา
้ นี่มาแล้วฮะเนี่ยเจอแล้วของมติชนครับ
อา ใช่ไหมครับอ้าว
มติชนเองก็มีการรายงานบอกว่าป้าจะไม่ทนสาวใหญ่โร่ขึ้นโรงพักขอเลิกสามีวัย 64 เซ็กจัดเกินไปขู่ฆ่าเผยเคล็ดลับนะครับแน่นะครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่
อือฮึ นั่น
8 กุมภาพันธ์ครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ากำลังกลายเป็นเรื่องที่ฮือฮาในโลกของออนไลน์เมื่อผู้หญิงวัยกลางคนนะฮะได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจเพื่อขอเลิกรากับสามีวัย 64 ขวบ 64 ปีครับพร้อมกับเปิดใจทั้งน้ำตาเล่าปัญหาชีวิตแบบหมดเปลือกระบายความคับข้องใจครับ
ครับ
เมื่อเธออธิบายปัญหาของสามีเกิดจากปัญหาเพราะว่าความเซ็กที่มากเกินไปเป็นเหตุให้ทั้งสองคนนี้อยู่กินกันมาทั้งหมด14 ปีครับ
โอ้
สามีนี้64 ปีนะฮะสามีเธอนี่อายุ64 ปีมีเพศสัมพันธ์วันละ4รอบนะครับทางด้านเมื่อกี้เขาบอกว่า4น้ำเลยนะครับ <laughs> วันบางวันบางทีบางวันนี่ก็5รอบนะครับ
นั่น
และยังมีเคล็ดลับว่าสามีวัย64 ปีนี้ชอบดื่มน้ำมะพร้าวทุกวันครับ
อืม
และก็เธอต้องการขอเลิกกับสามีปัญหาเนื่องจากว่าเซ็กจัดเกินไปครับและก็โดนขู่จะทำร้ายร่างกายพร้อมกับเอามีดจามมะพร้าวมาขู่ด้วยครับเอามีดจามมะพร้าวมาขู่ด้วยงานนี้ตำรวจเองก็นั่งรับฟังเรื่องราวและก็
นะ
คลายความทุกข์ให้แก่เธอนะฮะแต่ดูเหมือนว่าทางด้าน
เขารับแจ้งความไหมครับ
<laughs> เขาก็คงจะรับแจ้งความนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะฮะเพราะว่าเขาบอกว่าสุราษฎร์ธานีทัวร์นะฮะเครดิต
อืม
นะฮะอ้าวนี่ก็เป็นเรื่องที่เรียกอะไรที่มันมากเกินไปก็คงไม่ถูกต้องนะฮะ
มันก็ไม่ดีนะ
คุณชลทิศก็4 รอบเหมือนกันแต่ว่า4รอบต่อสัปดาห์นะฮะไม่ใช่4เดือน4รอบต่อเดือนครับผมอันนี้เขา4รอบต่อวัน
อืม พอดีพอดีก็คือมันมีลิมิตของมันอยู่แต่ละคนน่ะนะครับ
<laughs> ครับผม ทีนี้ขณะเดียวกันมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับเป็นเรื่องที่ น่าจะบอกว่า เป็นเรื่องที่ไม่ปกติเหมือนกันทีนี้ครับผม
วง ครับวงการสื่อกับตำรวจนี่นะ
ครับผมแล้วก็คิดว่าปรากฏการณ์นี้คงไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่น่าจะเกิดขึ้นในพื้นที่น่าจะประเทศไทยนะเรานะฮะเรื่องราวของการที่ทางด้านผู้สื่อข่าว
ครับ อือฮึ ครับ
กับเจ้าหน้าที่ของตำรวจนะฮะมักจะมีอะไรที่มาเกี่ยวข้องกันอยู่เสมอหรือแม้แต่ทางด้าน
อืม
บางทีเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะฮะก็มีความเห็นอกเห็นใจสื่อมวลชนนะครับอยากจะช่วยเหลือ
อืม
จุนเจือเรื่องราวของค่า
ครับ
รถค่ารานะครับค่ากาแฟแบบนี้ครับแล้วก็ขอให้
โน่นนี่นั่นนะ อืม
นำเสนอข่าว
ครับ
น้อยลงหรือ
หรือไม่นำเสนอข่าวอืม
ว่า ครับประมาณนี้ครับก็เลยกลายเป็นพฤติกรรมที่นี้ก็มีนักข่าวนี้เขาออกมาแฉที่นี่ครับ
อืม
การที่นักข่าวออกมาแฉนี่ก็ไม่ใช่ว่าเพื่อนฝูงเขาจะพอใจนะ <laughs> บางคนก็บอกว่าห่วยตัวเองบ่รับก็แล้วไปทีแล้วมาบอกอีหยังว่าท่านหมู่เขาเดือดร้อนนำว่าท่าน
เออ
ท่านนายกบ่รับก็บ่รับไปที่ยังมาประกาศทำท่าว่าเขาเป็นคนดีว่าท่าน
แหม ก็คือเขา ทำหน้าที่ตามจรรยาบรรณสื่อไงคนนี้นะครับก็มีจรรยาบรรณสื่อสูง
นะฮะ เจ้าของบ่รับก็บ่รับไปที่มาประกาศผู้อื่นก็เดือดร้อนผู้เขารับเขาก็ บ่ได้ อีหยังว่าท่านโอ้ยเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นว่าท่าน
เออ เออ นั่นแหละเจ้ามี
นี่บางคนก็ต่อว่าต่อขานอย่างนี้ครับ
เงินเดือนมีรถมีลาอยู่ตลอดเวลาเนาะ <chuckles>
<laughs> ครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่าไงกันเนี่ยตำรวจยัดเงินสื่อขณะที่ทำข่าวจับบ่อนครับแจกกันดื้อๆเลยนะครับบนโรงพักกลางกรุงครับอ้างว่าเป็นค่าน้ำมันค่ากาแฟ
แหม
เห็นใจนักข่าวอย่างฉับพลันครับนะฮะ
เห็นใจเฉพาะข่าวหรือเปล่าเนี่ย
เป็นพฤติกรรมที่ไม่เข้าท่านะครับระหว่างสื่อมวลชนปฏิบัติหน้าที่ตามทำข่าวจับบ่อนพนันในท้องที่สน.สำราญราษฎร์นะครับสน.นี่ก็คือสถานีตำรวจภูธรนครบาลนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าสถานีตำรวจนครบาลนะฮะถ้าเผื่อเป็นสภ.นี่ก็คือสถานีตำรวจภูธรนะครับ
อืม ภูธร
อันนี้เป็นสน.สำราญราษฎร์ครั้งนี้เปิดเผยโดยผู้สื่อข่าวสายอาชญากรรมเวลาออกข่าวต้องออกเสียงว่าเป็นอาชญากรรมนะครับบางคนนี้ไปออกเสียงเป็นอาชญากรรม
อืม
แต่ว่าทำไปทำมานี้ตอนนี้ทางราชบัณฑิตก็เอาอีกแล้วครับ <laughs> นะครับออกเสียงได้ตามสมัยนิยมว่างั้นโอ้ยสูเอ๋ยเราจะตั้งราชบัณฑิตมาหาพระแสงดาบเหย้าอีหยังว่าท่านครับผม
อา <chuckles> อ้าว <chuckles> เอา
ต้องออกเสียงว่าเป็นอาชญากรรม
เอาที่สบายใจเลย <chuckles>
นะฮะเอาตอนหลังบอกว่าออกเสียงยังไงก็ได้โอ้ยพระท่านบ่ต้องมีราชบัณฑิตดอกท่านถ้าบอกอย่างสี่พระท่าน นะครับผู้สื่อข่าวขาสายอาชญากรรมครับอาวุโสสังกัดสื่อหนังสือพิมพ์รายวันฉบับหนึ่งระบุบอกว่าช่วงดึกของวันที่6กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่ฮะคุณชลทิศครับ
ครับมีอะไรครับ
คณะผู้สื่อข่าวทราบว่ามีตำรวจนี้เข้าไปจับกุมบ่อนพนันไฮโลที่อาคารพาณิชย์4ชั้นไม่มีเลขที่ครับถนน บูรณศาสตร์แขวงศาลเจ้าพ่อเสือเขตพระนครกรุงเทพมหานคร พอนักข่าวรู้ข่าวก็เดินทางไปติดตามทำข่าวที่โรงพักครับ
อืม
เนื่องจากว่าเจ้าที่นำผู้ต้องหานี้พร้อมของกลางออกจากที่เกิดเหตุเดินทางไปดำเนินคดีแล้วครับ และนักข่าวอาวุโสท่านนี้นะฮะก็ไม่ใช่คุณชลทิศหรอกครับเพราะคุณชลทิศอยู่ที่อุบลเรา
อืมไม่ใช่ๆๆคนละพื้นที่
อันนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับบอกว่าระหว่างที่ผมกำลังถ่ายรูปทำข่าวก็มีนายตำรวจท่านหนึ่งเดินมาหาครับ สังเกตว่าในมือนี้มีธนบัตรปึกหนึ่งครับ เขาก็ตะโกนบอกกับกลุ่มนักข่าวนะครับรวมทั้งผมด้วย พวกสูพวกสู พวกสูพวกสูมานี่มานี่พวกสูนะครับผม
<chuckles> ไม่ขนาดนั้นละมั้ง <chuckles>
นะครับมารับเงินค่าน้ำมันเด้อนะครับเอาไปไปไปพวกสูเอาไปสันครับผม ซึ่งพวกเราทุกคนก็ปฏิเสธครับว้าย ผมมันเป็นหมาได้มาเอื้อนคอกะลาจะมาแล่นเขาหากะลาได้ไหมอันนี้มันบ่แมนได้นี่ว่าท่าน
อืม
บ่คือบ่เอาผมเป็นนักข่าวมีจรรยาบรรณใน
อืม
ผมมีเงินเดือนในบ่ได้มาขอเงินขอทองผู้ใดได้นี่ว่าท่าน
อืม อา
ทั้งหมดนี้เขาไม่ได้พูดหรอกครับผมพูดเองครับผม <laughs> นะครับผมปรากฏว่าพวกเราทุกคนปฏิเสธครับแต่ก็ไม่วายพยายามยัดเยียดให้ครับบอกว่าเป็นสินน้ำใจ เอาไปกินกาแฟจะเป็นกาแฟสดที่ไหนก็แล้วแต่เห็นคุณนพก็ชอบกินกาแฟสดไม่ใช่เรื่องนะครับ
อา อืม
เอาไปเลยนะครับ พวกเราก็ตอบไปว่าพวกเรามีต้นสังกัดนะครับ มีเงินเดือนนะครับจากโรงพิมพ์ครับถึงแม้ว่าตอนนี้นี่สปอนเซอร์จะไม่เข้าในรายการเท่าไหร่นะครับสปอนเซอร์จะหลุดหายไปหาเงินยากแต่เราก็มี Tattoo Colour ครับมีศักดิ์ศรีนะครับผมมาทำหน้าที่ตามปกติครับไม่ต้องมีค่าน้ำมันครับค่ากาแฟอะไรทั้งสิ้นครับถ้าเผื่อจะให้ก็อย่าเปิดประเจ้อประเจิดประเจ้อแบบนี้ครับผมเรารับไม่ได้นะครับผม
อืม เออ <chuckles>
มาให้ประเจิดประเจ้อแบบนี้ครับ
โอ๊ย ก็มีศิลปะจักหน่อยแหน่ <chuckles>
<laughs> เวลาให้กับเฮียนหูกันให้แน่นมันก็ดี
เออ <chuckles>
ห่วยนักข่าวก็มีศักดิ์ศรีได้ว่าท่านเอามาโยนให้โอ้ยบนหมูบนหมาได้นี่ว่าท่านมันก็ใส่ซองใส่หยังก็เอิ้นไปรับนี่แหม่อยู่ในห้องให้
อืม อืม
อันนี้ผู้ใดเขาจะไปกล้ารับว่าท่านโอ้ยเสียสอนปันน่ะบ่เหอว่าท่านบ่ได้ไปเรียนรู้เนี่ยบ่เหอว่าท่าน
ต้องไปสอนนักข่าวส่วนกลางไหมนี่ <chuckles>
<laughs> ทั้งหมดนี้ท่านไม่ได้พูดหรอกครับผมเราพูดเองเหมือนกันครับผมนะครับ
<chuckles> อะฮะ
อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณในน้ำใจแต่ก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าเป็นการติดสินบนครับเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่แจกให้เปิดเจ็บเปิดเจ้ออย่างนี้ครับผม
อืมใช่ๆครับ
<laughs> นะครับผม
<chuckles> ไม่เกี่ยวให้ก็ผิดจรรยาบรรณแล้ว
ใช่ไหม
อืม <chuckles>
ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยรับนะครับผมนะครับ จะว่าไปแล้วผมก็เจอปัญหานี้นะ
อืม
คือ
ครับ
ผมก็ถามว่าซองอะไรเขาบอกอ๋อค่าตอบแทนโอ้
อืม
ไม่ก็ไม่เป็นไรผมมาทำข่าวอยู่แล้วครับผมโอ้ยอาจารย์รับถอบมันเบิกออกมาแล้วท่านรับให้ผมซะผมเมื่อยได้ว่าท่านเดี๋ยวส่งคือเดี๋ยวหัวหน้าก็ถามอีกเอาเป็นยังเพิ่นเขาบ่รับว่าท่านผมอยากผมอีกได้อาจารย์รับไปถอบว่าท่านสิตวนผมแน่ว่าท่าน
อืม อืม
<laughs> บางคนกันพูดตรงๆเลยครับผมว่าอาจารย์รับไปถอบว่าท่านนะครับผมนี่บางคนก็ขอเลยหน่วยงานภาครัฐนี่ครับ
เห็นใจกันหน่อย <chuckles> เออ ครับ
ขอถอบว่าท่านนะครับผม
อืม
ขนาด
เออ
มันเบิกออกมาแล้วว่าท่าน
อันนี้เห็นว่าเป็นปึกๆนะบ้านเราเนี่ยค่ากาแฟจริงๆ20 บาท30 บาทคือซื้อกาแฟ
ครับผม แม่นบ่
<chuckles>
ทีนี้สำหรับการปฏิบัติการจับบ่อนพนันดังกล่าวนี้ก็สืบเนื่องจากว่ามีการลักลอบเปิดเล่น ไฮโลมันยังน้อไฮโลไฮก็แปลว่าสูงเนาะ
อืม อืม
โลก็แปลว่าต่ำแต่ว่า
สูงต่ำ
เล่นสูงต่ำเนาะไฮโล
เรียนสูงต่ำสูงต่ำ
มานานกว่า10วันแล้วครับแต่ว่าตำรวจท้องที่ไม่ขยับเขยื้อนอะไรครับ
อืม
อยู่ซื่อๆอยู่เสยเตยเว้ยว่าซั่นครับผม
แน่
จนกระทั่งมีสัญญาณเตือนมาจากหน่วยเหนือครับง่ายพวกสูเอาทำแม่ว่าท่านมันเปิดเจียดไปเจอได้นี่กูสิเดือดร้อนได้ว่าท่าน
อืม
พวกสูฟ้าวทำแม่ หรือจะให้ลงไปเตะตูดเองบ่เหรอว่าท่านทั้งหมดท่านไม่ได้พูดหรอกครับเราพูดเองครับผม
อืม
ตำรวจหน่วยเหนือครับก็ สั่งลงมาเตือนลงมาครับทางพอเป็นอย่างนี้ทางด้านเจ้าที่ท้องที่ครับก็เลยขยับเขยื้อนทีนี้ครับนะครับมีอาการเต้น footwork ครับผม จึงเข้าจับกลุ่มดังกล่าวครับ แล้วก็มีรายงานด้วยว่าระหว่างที่สื่อมวลชนเดินทางไปทำข่าวนั้นครับเมื่อเข้าไปใช้บริการห้องสุขาปรากฏว่าปล่อยให้สกปรกเลอะเทอะด้วยนะครับ
โอ้
จึงฝากไปยังทางด้านโอ้โห
นะ โอ้ <laughs> ครับ
คนเขียนข่าวนี่ฉลาดนะ คือเขาใช้เทคนิคในการนำเสนอข่าว ให้รู้ว่าผู้กำกับชื่ออะไร
อืม
มีชั้นมีเชิงนะนี่นักข่าวคนนี้ไม่ธรรมดาครับ
ครับ ประกาศชื่อเลยนะครับตำแหน่งชัดเจนเลย
ประกาศชื่อเลยครับตำแหน่งชัดเจนด้วยว่าผู้กำกับสน.สำราญราษฎร์ชื่ออะไรครับแต่แทนที่จะพูดถึงเรื่องของการจ่ายส่วย
อืม อืม
อันนี้นะ
ครับ
เขาบอกว่าห้องน้ำสกปรก
ฝากเตือนทางอ้อมอืม
ฝาก ให้รู้ว่าผู้กำกับคนนี้นะอยู่สน.นี้ครับบอกว่าให้ช่วยปรับปรุงด้วยครับแต่ว่าเราก็รู้ทันเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเอาเป็นว่าพันตำรวจเอกทศนะครับ
อืม อือฮึ อืม อืม
นามสกุลอภก็แล้วกันครับผมอักษรย่อเพื่อป้องกันการฟ้องร้องนะครับผม
ครับ
<laughs> แต่ว่าไม่ฟ้องร้องไม่ได้หรอกเพราะว่ามีเดียออนไลน์ก็ลงชื่อเต็มนะฮะแต่ว่าเราก็สงวนเอาไว้นะครับสงวนเอาไว้ครับนี่ก็เป็นเรื่องที่นำเรื่องแปลกๆในสังคมไทยเรามาฝากกันนะฮะข่าวแรกกับข่าวที่2นะครับข่าวแรกก็ให้คุณชลทิศนำเสนอไปเพราะเป็นผู้สันทัดผมเองก็ไม่ค่อยเป็นสีภาษาในเรื่องนี้นะครับ
เออครับ อืม นะ เออต้องขอบคุณบกข่าวนะวันนี้
นำ เสนอไปก็อาจจะไม่ค่อย <laughs> รู้เรื่องเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าสีน้ำมันหมายถึงอะไรแบบนี้ครับเราก็ไม่รู้นะครับ
เออ อาจารย์นพพรเสนอไปได้จะกลายเป็นเรท X อีกยากอีก <chuckles>
<laughs> ทีนี้ถ้าเผื่อใครนะครับ <coughs> มีรถมีราตอนนี้ครับก็ไปที่ทางด้านอุบลสวิตนะครับเพราะว่าอุบลสวิตนี้เขา ตอนนี้พูดง่ายว่าเขามีการเพิ่มการให้บริการนะปกติแล้วอุบลสวิตเขาก็จะมีการให้บริการอยู่แล้วคือหนึ่งเป็นเรื่องราวของการเขาเรียกว่าซ่อมแซมรถยนต์หนักเบาเราซ่อมได้นะฮะรถเก๋งก็รถกระบะรถตู้รถ SUV นะครับซึ่งเขาก็มีการเครื่องมือครบครันทันสมัยเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมนี่ย่อมเยาวกว่านะฮะถึง 30% และเขาก็ยังมีการรับอัปเกรดของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็เพิ่มความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับและไม่พอเขาก็ยังมีการให้บริการนะครับรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG และก็ CNG แล้วล่าสุดนี้ครับอุบลเซอร์วิสนะครับเขาเพิ่มการให้บริการครับเป็นสถานตรวจสภาพรถยนต์เอกชนครับ อุบลสวิต1997 ครับ เปิดบริการทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่8นาฬิกาจนถึงเวลา 17นาฬิกา มีทั้งการบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียน รับตรวจสภาพขอใบรับรองรถติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 รับฝากต่อทะเบียนด้วยครับ มาที่นี่ครบจบทุกขั้นตอนแบบ one stop service อย่างแท้จริงครับ เอาเพียงแค่รถมาเอกสารมาเงินมาตัวมาที่เหลืออุบลสวิตจัดการให้ครับปุ้ยแน่นอนนะครับ โทรสอบถามครับ 0622015510 เปิดบริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกาครับ
ครับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับไปใช้ที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับลูกบอลดับเพลิง Elite Fire นี้นะครับเป็นนวัตกรรมของคนไทยนะครับลูกบอลไม่ใหญ่มากใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอล
ครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบ
Elite Fire เข้าในกองเพลิงนะครับหรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดสุ่มเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้เมื่อ Elite Fire เจอความร้อนนะครับเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับพี่น้องประชาชนอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้นะครับ 0903701013 และก็ 0817908442 ครับ
ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่น ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพ สามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่น สวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจ อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับนอกจากที่จะมีความเชี่ยวชาญและมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความถนัดนะครับในเรื่องของการดูแลอุบัติเหตุฉุกเฉินแล้วนะครับทางโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับจากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และก็เป็นแห่งแรกของอีสานใต้ด้วยนะครับที่นี่เขาให้บริการนะครับในเรื่องของการตรวจเชื้อโควิด -19 รู้ผลทันใจนะครับรวมทั้งเป็นสถานกักตัวนะครับเฝ้าระวังผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศบริการให้ชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับที่จะเข้าราชอาณาจักรนะครับท่านใดที่มีญาติพี่น้องนะครับที่อยากจะรู้ผลนะครับอยากจะตรวจเกี่ยวกับโควิดตรงไปได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมที่ 045280040 และก็ 045280055 ครับ
และก็การตรวจโควิดนะฮะเขาก็สามารถที่จะตรวจได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกคือ RT-PCR วิธีแรกนี้เป็น Rapid Test ครับเป็นการตรวจเพื่อหาภูมิต้านทานของร่างกายนะครับ จะรู้ผลภายในเวลา 1 ชั่วโมง ตรวจจากเลือดและก็ตรวจจากเยื่อบุโพรงจมูกนะครับ ราคาตรวจก็ไม่แพง 1,300 1,400 ครับ แต่จะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งคือคุณต้องติดเชื้อมาแล้วประมาณ 6-7 วันนะครับ จึงจะเจอว่าเลือดเป็นบวกครับ ทีนี้ถ้าเผื่อติดมาเพียงแค่วัน2วันนี้เลือดเป็นลบนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปตรวจอีกวิธีหนึ่งก็คือ RT-PCR อันนี้คือตรวจจากเยื่อบุโพรงจมูกเป็นการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยตรง ค่าตรวจนี่ก็ 4,500 บาทรู้ผลภายในเวลา 3 ชั่วโมง ถ้าเผื่อตรวจเป็นแพ็คคู่นะครับจ่ายเพียงแค่ 5,800 บาทครับไปได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับนะฮะซึ่งได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ